ฮ้ยไอ้เยก
เฮ้ยอยู่ก่อนดิรีบไปไหนอ่ะคุยกันก่อน
เฮ้ยเด็กใหม่ iPad นี่หว่าเอามาดูดิ อืม น่าเอาไปจำนำอ่ะน่าจะได้สักสองสามพัน นายมีบัตรประชาชนปะ
มีมีหมันเจี๊ยบ
เฮ้ยไม่ได้ อันนี้เราต้องซื้อใหม่ รุ่นใหม่ล่าสุดด้วยเนี่ย รุ่นใหม่ด้วยอ่ะ
อยากได้ อยากได้อ่ะอยากได้ก็หยิบดิ
เฮ้ยก็บอกแล้วจะเอาไปจำนำ
โทษพี่ผมหมั่นไส้มัน
วันหลังแล้วกันเอามาเอามา ไปแล้วพี่
โด
เรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่ แตกเลยอ่ะ โหเปิดไม่ติดเลยอ่ะ พังเลยอ่ะ เฮ้ยทุกคน
เฮ้ย มีอะไรอ่ะ
ไอ้สามคนนั้นมันอยู่ในแพดของเราอ่ะ จากชั้นชั้นสองเลยอ่ะ
เฮ้ยเราบอกแล้วให้นายระวังตัวนะก้า
โอ้ของใหม่เลยอ่ะ
เออ
โห
จริงไหมเนี่ย
มันพังหมดเลยอ่ะ
มองอะไรกันเดี๋ยวก็แดกตีนหรอก
ขี้ฟ้องว่ะ